Rocket Lab USA RKLB ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2025 วันคริสต์มาสอีฟ ของขวัญหรือกับดัก เพราะราคาจ่อ all time high แต่สัญญาณเตือนภัยเริ่มดังระงม ท่ามกลางบรรยากาศการขายทำกำไรก่อนสิ้นปีครับ RKLB จรวดจ่อ ATH หรือรอร่วง RKLB ยืน 74 ดอลลาร์จ่อ all time high แต่ RSI overbought บวก bearish divergence เตือนภัย ระวังแรงเทขายก่อนปีใหม่ Merry Christmas ครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้ 24 ธันวาคม Rocket Lab RKLB มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เราด้วยราคาที่พุ่งขึ้นมาแตะระดับ 74.78 ดอลลาร์จ่อ Break All Time High เดิมแล้วครับ แต่ในความสุขนี้ผมเห็นสัญญาณอันตรายซ่อนอยู่ ทั้ง Overbought และ Bearish Divergence ที่กำลังเตือนว่าเครื่องยนต์อาจจะร้อนเกินไป วันนี้เรามาดูกันว่า RKLB จะทะลุฟ้าไป 85 ดอลลาร์ หรือจะโดนเทขายทำกำไรก่อนปีใหม่ จนร่วงไปกองที่ 68 ดอลลาร์ มาวางแผนกันครับ เริ่มที่ข่าวดีก่อนครับ โมเมนตัมขาขึ้นยังแข็งแกร่งมาก Holding Strong ราคาปัจจุบันยังยืนเหนือแนวรับหลักที่ 70.88 ดอลลาร์ เส้น EMA 5 วันได้อย่างมั่นคงครับ ตราบใดที่ไม่หลุดตรงนี้ ถือว่าจรวดยังไม่ตก The Target เป้าหมายหลักอยู่แค่เอื้อมครับ คือแนวต้าน All Time High เดิมที่ 79.18 ดอลลาร์ ถ้ามีข่าวดีหรือ Catalyst อย่าง Neutron Update หรือ Earnings มากระตุ้น แล้วทะลุ 79 ดอลลาร์ได้ เป้าต่อไปคือ 82 ถึง 85 ดอลลาร์เลยครับ Blue Sky Zone แต่นี่คือสิ่งที่ต้องระวังสุดชีวิตครับ 1. Overbought RSI ตอนนี้พุ่งทะลุ 75 บวกเข้าไปแล้วครับ แปลว่าซื้อมากเกินไป เสี่ยงต่อการพักฐานแรงๆ ได้ทุกเมื่อ 2. Bearish Divergence ที่น่ากลัวกว่าคือ OBV Divergence ครับ ราคาหุ้นทำ New High แต่ปริมาณการซื้อหรือ Volume Flow กลับลดลง นี่คือสัญญาณว่ารายใหญ่เริ่มทยอยออกของ หรือแรงซื้อเริ่มแผ่วปลายครับ 3. Year End Selling อย่าลืมว่านี่คือช่วงสิ้นปี กองทุนอาจมีการขายทำกำไร หรือ profit taking เพื่อปิดงบสวยๆ ระวังแรงเทขายช่วงวันหยุดนี้ให้ดีครับ แผนเทรด RKLB ช่วงคริสต์มาสนี้ครับ แนวรับหรือ floor จุดตายคือ 70.88 ดอลลาร์ครับ ห้ามหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดตรงนี้โมเมนตัมจะเสียทันที และมีโอกาสร่วงยาวไปหาแนวรับถัดไปที่ 68.00 ถึง 70 ดอลลาร์ครับ แนวต้านหรือ ceiling โซนขายทำกำไรระยะสั้นคือ 76.50 ดอลลาร์ Fib 61.8 และด่านหินคือ 79.18 ดอลลาร์ครับ ผ่านยากมากถ้าไม่มีvolume ระดับพันล้านเข้าหนุน สรุปกลยุทธ์ RKLB ครับ สถานะขาขึ้นแต่ตึงตัวมาก High Risk High Reward กลยุทธ์คือ Lock Profit and Wait ใครมีกำไรแนะนำแบ่งขายบางส่วนก่อนถึงแนวต้าน 79 ดอลลาร์ครับ ส่วนคนไม่มีของ อย่าไล่ราคาโซนนี้ รอให้ย่อมาใกล้ 70.88 ดอลลาร์ แล้วดูอาการค่อยรับครับ คำเตือน ระวังกับดัก Bull Trap แถวแถว high เดิมนะครับ volume ต้องมา ถ้าเบรกแล้ว volume แห้ง ระวังดอยข้ามปีครับ เพื่อนๆคิดว่า RKLB จะให้ของขวัญเป็น New High หรือจะแจกดอยก่อนปีใหม่ คอมเมนต์คุยกันครับ สุขสันต์วันคริสต์มาส แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ